สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องจังหวัดปทุมธานีค่ะ จังหวัดของเรานะคะ ต่อไปเรามารู้จักสัญลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีเราเลยนะคะ จะมีดอกบัวอยู่ตรงกลางสระน้ำแล้วมีรวงข้าวอยู่ข้างๆค่ะ
ต่อไปนะคะ ของขวัญของจังหวัดปทุมธานีค่ะ ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม
ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเรามารู้จักที่ตั้งของจังหวัดปทุมธานีกันค่ะ นะคะ จังหวัดปทุมธานีมีทั้งหมดเจ็ดอำเภอนะคะ หนึ่ง อำเภอเมือง สอง อำเภอสามโคก สาม อำเภอลาดหลุมแก้ว สี่ อำเภอคลองหลวง ห้า อำเภอธัญญะ หก อำเภอลำลูกกา เจ็ด อำเภอหนองเสือ
สถานที่สำคัญของจังหวัดปทุมธานีนะคะ สวนสนุกดรีมเวิลด์ ท้องฟ้าจำลองรังสิต ตึกลูกเต๋า วัดเจดีย์หอย จบหน่วยการเรียนจังหวัดของเราแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ